สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สิบหก นะคะ เจอกันวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ค่ะในสองคาบที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนนะคะ ทำอะไรเอ่ย อ่า ศึกษาใช่ไหมคะ ศึกษาเกี่ยวกับ อะไรคะ ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ของอะไร ความสัมพันธ์ของ จำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงทีละเท่าๆกันใช่ไหมคะ อ่ะ วันนี้เราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะคะ เราจะทำพร้อมๆกันนะคะ เรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันนะคะ อ่ะ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ดูซิแบบฝึกหัดของนักเรียน อ่ะ เริ่มต้นด้วยอะไรคะ อ่า แปดสิบ ใช่ไหมคะ แปดสิบ แล้วก็ไปแปดสิบสาม แปดสิบหก แปดสิบเก้า เก้าสิบสอง เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด ความสัมพันธ์แบบนี้จากที่นักเรียนได้ไปศึกษา เข้าใจแล้ว แล้วก็ หลังจากดูตัวอย่างไปแล้ว วันนี้แบบฝึกหัดของเราตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไงคะ อ่า เพิ่มขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ จาก แปดสิบ ไป แปดสิบสาม นั่นก็คือเพิ่มขึ้น สาม นั่นเองใช่ไหมคะ แปดสิบสาม ไป แปดสิบ แปดสิบหก ก็เพิ่มขึ้น สาม ฉะนั้นจะเห็นว่าทุกๆจำนวนที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เพิ่มขึ้นทีละ สาม นั่นเอง นักเรียนก็ใส่ สาม แบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพิ่ม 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 ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด สังเกตอะไรคะ จำนวนของเราเพิ่มขึ้นหรือลดลงเอ่ย อ่า เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เป็นแสดงว่าเป็นแบบรูปนะคะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ทีละเท่าไหร่ อ่า ลอง อ่า ดูซิ มันบวกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ จาก หนึ่งร้อยสิบห้า ไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ อ่า เพิ่มขึ้น หก นั่นเอง สังเกตนะคะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม ก็เพิ่มขึ้น หก นี่ก็เพิ่มขึ้น หก เพิ่มขึ้น หก เพิ่มขึ้น หก นะคะ แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นทีละ หก นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม สองร้อยยี่สิบสอง อ๋อ ไม่ใช่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ไป สองร้อยสิบสาม ไป สองร้อยห้า ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไป หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตืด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  จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นไงคะ อ่า มันลดลงใช่ไหมคะ ลดลงทีละเท่าไหร่ ลดลงทีละเท่าไหร่คะ อ่า ลดลงทีละแปดนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละแปดนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ในกระถางต้นไม้ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลงมา สามร้อยสิบห้า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สามร้อยสาม สองร้อยสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยสิบเจ็ด สุดท้าย สองร้อยห้าสิบห้า เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลดลงนะคะ ลดลงทีละ สิบสอง นั่นเองนะคะ สิบสอง นั่นเองนะคะ อ่า มาดูข้อต่อไปนะคะ หกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยสามสิบหก หกร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ตืดตืดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เพิ่มขึ้นนั่นเอง เพิ่มขึ้นทีละ เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เพิ่มขึ้นทีละ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เติมนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในแบบรูปที่คุณครูกำหนดให้นะคะ อ่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เจ็ดร้อยห้าสิบสอง เจ็ดร้อยสี่สิบห้า เป็นไงคะ เจ็ดร้อยสามสิบแปด ตืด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  ไปเรื่อยๆนะคะ แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ อ่า เก่งมากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลดลง ทีนี้ลดลงทีละเท่าไหร่ล่ะ นักเรียนสังเกต เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ลดลง มาเหลือ เจ็ดร้อยสิบสอง ตรงนี้นะคะ ลดลงเท่าไหร่คะ ใช่แล้วนะคะ ลดลง เจ็ด ใช่ไหม ห้าสิบเก้า ลบ ห้าสิบสอง เหลือ เจ็ด ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตรงนี้ลดลง เจ็ด ตรงนี้ก็ต้องลดลง เจ็ด ด้วย ลดลง เจ็ด ลดลง เจ็ด มาเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นหลัง เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ตรงนี้จะเป็นจำนวนอะไรคะ อ่า เจ็ดร้อยสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด นั่นเอง ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ แบบนี้ อ่า ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไป อ่า เห็นไหมคะ ค่อยเราหาจำนวนสองจำนวนนะคะ ถัดมาดูก่อนว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสี่ เป็นไงคะ อ่า เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เป็นไงคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด เป็นไงคะ เท่าไหร่ อ่า เก้า นั่นเองนะคะ เพิ่มขึ้น เก้า ฉะนั้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตรงนี้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบหก ก็เพิ่มขึ้น เก้า เพิ่มขึ้น เก้า เพิ่มขึ้น เก้า ฉะนั้นตรงนี้เพิ่มขึ้น เก้า จาก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด อ่า แสดง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม นะคะ มันเพิ่มขึ้น เก้า ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ แล้วก็ไป หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูข้อถัดไปนะคะ จากจำนวนเริ่มต้น สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้า เป็นไงคะ เพิ่มขึ้นหรือลดลง อ่ะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ตืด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  หกสิบ ลบสี่สิบห้า เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย จาก สี่สิบห้า ไป หกสิบ เพิ่มขึ้น สิบห้า นั่นเองใช่ไหมคะ แสดงว่าจำนวนถัดไปคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ และต่อไปก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกเพิ่มไป สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่นเองนะคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ จะสังเกตเห็นว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ อ่า ลดลงใช่ไหมคะ หนึ่งพันสองร้อย เห็นไหมคะ หลักอะไรเปลี่ยน หลักร้อยเปลี่ยนนะคะ กับหลักร้อยกับหลักสิบ หลักหน่วยเปลี่ยนนะคะ สามหลักสุดท้าย หลักพันเปลี่ยนไหมคะ อ่า ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ยังไม่เปลี่ยน ดูซิว่า สองร้อย ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตรงนี้มันลดลงเท่าไหร่คะ สองร้อยลบหนึ่งร้อยสี่สิบ ตึ๊ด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  อ่า หกสิบ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ลดลงทีละ หกสิบ นั่นเองนะคะ ก็เป็นเท่าไหร่คะตรงเนี้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ ลดลงมาเหลือ แปดสิบ ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็น หนึ่งพันยี่สิบ เก้าร้อยหกสิบ และ เก้าร้อย นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไป สี่พันห้าร้อย นะคะ สี่พันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่พัน เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ อ่า ลดลงใช่ไหมคะ ลดลงทีละเท่าไหร่ อ่า สองร้อยห้าสิบ นั่นเอง จำนวนถัดไปก็จะเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพันห้าร้อย และ สามพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ อ่ะ อีกสักข้อหนึ่งค่ะ อีกสักข้อหนึ่ง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะตรงเนี้ย อ่า เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไป สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่า ให้หาสามจำนวนนะคะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ จาก ห้าร้อยเจ็ดสิบ ไป แปดร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ ใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย เท่าไหร่เอ่ย อ่า สามร้อย ใช่ไหมคะ ฉะนั้นจำนวนที่หลังจาก สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ต้องบวกไป สามร้อย ก็เป็น สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ และ สี่พันเจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงที่หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ให้คุณครูนะคะ ดูว่านักเรียนทำได้หรือเปล่านะคะ มีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ แล้วก็ถ่ายอย่าลืมถ่ายรูปส่งมากันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ